สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงนี้นะครับ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมวลชนเตวิยะหน่วยสื่อสารการตลาดนะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นุกูล อินทกูลนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านเป็นรองคณบดีด้านวิจัยและบริการวิชาการแก่สังคมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับวันนี้นะครับในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเนื่องจากว่าในส่วนคณะได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยแล้วก็โดดเด่นมากในเรื่องของงานวิจัยและบริการวิชาการแก่สังคมนะครับวันนี้ผมอยากเรียนเชิญอาจารย์คุยในเรื่องของภาพรวมนะครับอาจารย์ในส่วนของงานที่อาจารย์ดูแลก็คืองานด้านการวิจัยและบริการวิชาการแก่สังคมครับเชิญอาจารย์เกริ่นสักนิดครับอาจารย์
ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะคะทางมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาสนะคะคณะวิทย์ได้มาไลฟ์สดในวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ
ครับ
ก็ในส่วนของอาจารย์นุกุลนะคะก็ได้เป็นรองคณบดีในด้านงานวิจัยแล้วก็บริการวิชาการแก่สังคมค่ะ
ครับ ครับ
ก็ ถ้าพูดถึงในแง่ของภาพรวมงานวิจัยนะคะก็ต้องพูดว่าคณะวิทย์เราไม่ได้เป็นรองใครเลยนะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะขอบคุณบุคลากรทุกท่านนะคะตั้งแต่ท่านผู้บริหารคณบดีแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านที่ให้การสนับสนุน
ครับ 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 ครับ
ในเรื่องของการทำงานวิจัยของคณาจารย์เรานะคะ
ครับ
สิ่งที่เป็นตัวที่เป็นเชิงประจักษ์ก็คือว่า ผลงานทางวิชาการของอาจารย์เราเนี่ยค่ะสามารถที่จะ
ครับ
ตีพิมพ์นะคะบนฐานข้อมูลที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติในทุกๆปีนะคะหลายๆเรื่องแล้วก็ในหลายๆฉบับนะคะอันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยในเชิงวิชาการของอาจารย์แต่ละท่านนะคะในแต่ละ
ครับ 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 ครับ
field ที่อาจารย์ถนัด
ครับ
นะคะแล้วก็ที่อาจารย์ ได้สั่งสมมานะคะทีนี้
ครับ
หลังจากที่
ครับ
มหาวิทยาลัยได้มี แนวทางหรือว่ามีนโยบายในการส่งเสริมเรื่องงานวิจัยเนี่ยเราที่ราชภัฏเชียงรายเราจะต้องมุ่งเน้นไปที่เรื่องของงานวิจัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและก็ชุมชนนะคะ
ครับ ท้องถิ่นนะครับ ครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยทางคณะเราเนี่ยคณาจารย์เราก็ได้มีการปรับทิศทางเรื่องของงานวิจัยตรงนี้
ครับ ครับ
นะคะ ซึ่งก็ณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นงานวิจัยที่ในลักษณะที่ลงชุมชน
ลงชุมชน
ค่ะ
ในส่วนของงานวิจัยครับที่ เดิมที่เคยทำนะครับอาจารย์มีความแตกต่างกับงานวิจัยณปีปัจจุบันอย่างไรครับอย่างงานที่เคยทำที่ผ่านมาอย่างปีที่ผ่านมานะครับเห็นคณะวิทย์ทำเรื่องงานวิจัยอยู่หลายตัวมากนะครับและบริการวิชาการสังคมอยู่หลาย
ค่ะ
โปรเจกต์มากอยากให้อาจารย์
ค่ะ
พูดสักนิดเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยครับว่าเราได้ทำอะไรไปและประสบความสำเร็จในโปรเจกต์ไหนบ้างอย่างไรนะครับ
ค่ะ จริงๆก็งานวิจัยในเชิงที่เป็นการพัฒนาท้องถิ่นนะคะก็คือหลักๆเลยก็คือก็จะเป็นโจทย์มาจากชุมชนหรือเป็นความต้องการนะคะของชุมชนของท้องถิ่นนะคะ
ครับ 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 ครับ
ก็ ที่จริงๆมีหลาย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 โปรเจกต์นะคะแต่ว่าจะขอยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ชุมชนบ้านปางห้าที่แม่สายนะคะ
ครับ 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 ครับผม
ชุมชนนี้เขาก็จะมีจุดเด่นเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ครับ
นะคะแล้วก็มีตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือตัว
ปอสาเลยฮะ
ใยไหมทองคำอะค่ะ
เอาใยไหมทองคำครับ
ใยไหมตัวนั้นเนี่ยซึ่งเขาก็เอาไปพัฒนาต่อยอดได้เยอะนะคะแต่ทางชุมชนเองเนี่ยก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ปอสานะคะที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบ
ครับ
ต่อยอดหรือสร้างมูลค่าเพิ่มได้
แสดงว่าจากเดิมของเขาเนี่ยเขาทำเป็นประจำก็คือในเรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ค่ะ แล้วก็มีการทำกระดาษสาด้วยค่ะ
ทำกระดาษสานี่คือเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ ของเขาอยู่แล้วค่ะ
หลักๆของเขาแล้วแต่เราเข้าไปเพื่อช่วยในจุดของปอสาใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะค่ะ
ขอเราอาจารย์เล่าสักนิดครับ
ทีนี้ก็มีทีมนักวิจัยเรานะคะ
ครับ
ก็ได้รวมกลุ่มกันนะคะรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะทำงานโปรเจกต์วิจัยตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ เอา ลงไปพูดคุยกับชุมชนนะคะแล้วก็
ครับ
ช่วยชุมชนในการที่จะ พัฒนาตรงนี้โดยการใช้งานวิจัย
ครับ ครับ
นะคะลงไปนะคะยกตัวอย่างเช่นก็ไปศึกษาตั้งแต่ พฤกษศาสตร์นะคะเรื่องของปอสาเสร็จแล้วก็มาดูว่าในแต่ละส่วนของปอสาเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ดีอะไรยังไงแล้วก็มีส่วนไหนที่สามารถจะแบบนำไปพัฒนาให้มันมีมูลค่าเพิ่มได้ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความงามเป็นเครื่องสำอางหรือว่าเป็นอาหารนะคะที่สามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 แสดงว่าในส่วนของนักวิจัยเองที่เป็นของคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเราลงไปศึกษาตั้งแต่รากเหง้าเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของตั้งแต่พันธุ์ของปอใช่ไหมครับเพื่อศึกษาว่ามีคุณสมบัติที่ดีอย่างไรที่เรานำมายกระดับมันได้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
หรือต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าได้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วตรงนี้เกิดเป็นโปรเจกต์อะไรต่อไปไหมครับอาจารย์
ก็ เราก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทราบว่า
ครับ
ทางชุมชนเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเอาไปขยายต่อเนื่องนะคะทำขึ้นมาให้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะแล้วก็ในข้อมูลในเชิงวิชาการในบางส่วนในบางเรื่องเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ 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 ครับ
นะคะก็จะทำต่อในเชิงวิชาการในเชิงลึกลงไปอย่างเช่นปอสาเนี่ยเขาบอกว่าคือข้อมูลจากชุมชนก็คือบอกว่าในอดีตเนี่ยเขาเอาใบปอสาเนี่ยมาชงดื่มแล้วทำให้ขาวสวยวิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ นี่เป็นเรื่องความงามใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องของความงามเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็ทีมนักวิจัยก็แบบลงไปพิสูจน์ว่าเอ๊ะมันมีสารตัวไหนแล้ว
ครับ
มันมีผลอย่างนั้นจริงหรือไม่
ครับอันนี้
แล้วก็อยู่ในระดับไหน
เป็นเหมือนเป็นเหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกแต่เราในฐานะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นข้อมูล
เป็นข้อมูลเป็นภูมิปัญญาเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิปัญญาเดิมที่เขาทานแล้วเขารู้สึกว่าผิวพรรณเขาขาวสดใส
ใช่ ดีขึ้นขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอาจารย์ก็เลยมาต่อยอดว่าเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
มีสารอะไรหรือไม่ใช่ไหมครับครับแล้วอย่างไรต่อครับอาจารย์ในกระบวนการ
ใช่ใช่ ก็ ตอนนี้ก็คือ โครงการนี้เนี่ยก็เสร็จไปแล้วตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วตอนนี้ก็คือชุมชนเนี่ยก็เอาข้อมูลเราไปต่อยอดแต่ว่าในเชิงวิชาการลึกๆเนี่ยค่ะอาจารย์ก็ยังจะทำต่ออยู่
ครับ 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 ครับ
ทีมนักวิจัยอาจารย์ที่จะทำข้อมูลในเชิงลึกว่ามันออกฤทธิ์ยังไงแล้วมันมีผลต่อร่างกายเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ แสดงว่ามันอาจจะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาเมื่อพัฒนาเข้าไปสู่ระบบของเครื่องสำอางหรือว่าอาหารการกินที่ได้รับมาตรฐานอย.ซึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
มันไปต่อยอดได้อีกใช่ไหมครับอาจารย์แต่ตัวนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่เราไม่เพียงแต่ทำที่ปีที่แล้วปีนี้เรายังมีโอกาสอาจจะต้องไปทำต่อด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ครับผม ครับและในโปรเจกต์ต่อไปที่ทำในเมื่ออดีตเห็นว่ามีเรื่องของขยะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างต้นแบบ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการจัดการขยะในชุมชนค่ะ
ครับ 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 ตัวของขยะเองเป็นลักษณะการส่งเสริมหรือไปยกระดับในลักษณะไหนครับอาจารย์
ก็เป็นกระบวนการแบบมีส่วนร่วมค่ะก็จะมีอาจารย์ลง
ครับ ครับ
ไปกับชุมชนแล้วก็ไปเหมือนกับสนับสนุนแล้วก็
ครับ
ส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะจัดการเรื่องของขยะในพื้นที่ของตัวเองให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วในส่วนของงานวิจัยที่ในปัจจุบันที่ กำลังจะเริ่มทำหรือทำไปแล้วเนี่ยครับอาจารย์มีตัวงานวิจัยตัวไหนที่ณปัจจุบันกำลังทำอยู่ครับที่น่าสนใจและไปยกระดับของคุณภาพชีวิตต่างๆนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มีหลายประเด็นนะคะอย่างที่อาจารย์นุกุลทำตอนนี้อยู่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะซึ่งข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดเชียงรายนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าเป็น
ครับ ครับ ครับ
สินค้า GI
ครับ
ซึ่งจริงๆสินค้า GI ของจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็จะมีอยู่ หลายตัวนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นสับปะรดภูแลนางแล
ครับ ครับ
นะคะกาแฟดอยตุงกาแฟดอยช้าง
ครับ
นะคะแล้วก็ชาเชียงรายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยก็เป็นสินค้าที่
ครับ
เพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยงานวิจัยที่อาจารย์ได้มีโอกาสร่วมทำกับคณะนักวิจัยอีกหลายๆท่านนะคะ
ครับ ครับ
ที่เราก็จะลงไปส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยเขาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ใช้ตราสัญลักษณ์
ครับ
GI ข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะก็จะเพิ่มจำนวนขึ้น
ครับ ครับ
นะคะ
ข้อบ่งชี้ในส่วนของ GI เนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างครับอาจารย์ถ้าเกษตรกรหรือว่าเราไปยกระดับได้ระดับ GI แล้วครับอาจารย์
คือ GI เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นแล้วคือข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ ครับ ครับเอาเป็นพันธุ์
ใช่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมเลยแต่มันหายไปนะคะพอหายไปแล้วเนี่ยทาง
พื้นเลย ครับ
ศูนย์วิจัยข้าวที่
ครับ
จังหวัดเชียงรายที่อำเภอพานเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาก็มีนโยบายว่าเขาอยากจะส่งเสริมเรื่องข้าวพันธุ์พื้นเมืองให้ฟื้นกลับคืนมา
ครับ ครับ
ก็เลยมาพัฒนาพันธุ์จนได้เป็นสายพันธุ์บริสุทธิ์ก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงู 1974 นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็มันก็มีคุณลักษณะโดดเด่น แล้วก็มันจะปลูกได้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจะปลูกได้เฉพาะใน 4 อำเภอของจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ
ก็คือแม่จันเชียงแสนแม่สาย แล้วก็อำเภอพานนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็คือพอขึ้นทะเบียนแล้วปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าอันเนี้ยเราได้จดลิขสิทธิ์เป็นของชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือว่าเป็นข้อบ่งชี้ว่า
เป็นทรัพย์สินทางปัญญา
แบบระบุพื้นที่เพราะว่าอาจารย์
ใช่เป็นระบุพื้นที่
พูดคำว่า GI ก็คือ geography หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ใช่ geography indication อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสำคัญในเรื่องของการจดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นพอมีข้อบ่งชี้ตัวนี้สามารถจดลิขสิทธิ์ในเรื่องของพื้นที่ได้ หรือยังไงครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
เอาง่ายๆว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของชุมชน
ครับ ของชุมชนครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีชุมชนอาจจะยังไม่เห็นคุณค่าตรงนี้นะคะ
ครับ
นักวิจัยเนี่ยก็จะต้องลงไปช่วยชี้แจงนะคะ แล้วก็ คือก็มองว่ามันเป็นโอกาสของชุมชนนะคะเป็นโอกาสของชุมชน
ครับครับ
คือจะได้ไม่ต้องไปปลูกข้าวเหมือนๆกันไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้คือกลายเป็นว่าถ้าต่อยอดไปได้เราก็จะคิดถึงว่าเนื่องจากมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนว่าเป็นข้าวในพื้นที่และได้รับการจดลิขสิทธิ์ทางภูมิปัญญาแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเป็นการต่อยอดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็สามารถที่จะต่อยอดไปได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็มีโครงการว่าจะทำ
ครับ
MOU กับทางสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย
ครับ
ที่จะทำเรื่องนี้กันต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องข้าวเหนียวเขี้ยวงูซึ่งเป็นโปรเจกต์
เป็นเรื่องของงานวิจัยค่ะค่ะ
เป็นงานวิจัย ซึ่งดำเนินการเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมครับ
กำลังทำอยู่ค่ะ
กำลังทำอยู่ครับ
อันนี้กำลังทำอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และในเรื่องต่อไปครับในเรื่องเห็นว่ามีเกี่ยวกับเรื่องข้าวเนี่ย ผมได้รับทราบว่ามีโปรเจกต์เรื่องข้าวณปีนี้เองเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ก็ ปีนี้
ครับ
ปีนี้เป็นเรื่องข้าวค่ะ
ครับครับ
<laughs> ก็คือว่าคณะวิทยาศาสตร์ได้มีโอกาสในการทำงาน
ครับ
ตามพระราโชบายนะคะที่เป็นภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายทั่วประเทศนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ที่จะต้องทำงานตามพระราโชบาย
ครับ
มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาท้องถิ่น
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยก็ได้มีการดำเนินการแล้วก็กำหนดพื้นที่ก็คือที่อำเภอเวียงชัย
ครับ ครับ
แล้วก็ อำเภอเชียงคำ
ครับ
ที่เวียงชัยก็จะเป็นตำบลเวียงชัยและสิริเวียงชัย
ครับ ครับ
ที่เชียงคำก็จะเป็นตำบลเชียงบานค่ะ
ครับ
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็จะมีทีมที่ลงไปค้นหาโจทย์นะคะความต้องการของชุมชนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของทางด้านเกษตร
ครับ
นะคะเพราะว่าในทุกๆพื้นที่ก็จะมีเรื่องของการเกษตรอยู่
ครับ
แล้วคณะวิทยาศาสตร์ก็ได้มีโอกาสในการที่จะลงไปทำงานตามพระราโชบาย
ครับ
ซึ่งได้รับมอบหมายก็คือเป็นเรื่องของทางด้านการเกษตรนะคะ
ไปยกระดับสินค้าทางการเกษตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือ ค่ะก็คืออันดับแรกเลยก็คือทำยังไงถึงจะทำให้เกษตรกรเนี่ยมี มาตรฐานการผลิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็จะไปต่อในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้อย่างไร
ครับ
นะคะซึ่งพอเราลงไปในพื้นที่แล้วเนี่ยเราก็พบว่าโจทย์ทั้งสองที่เป็นเรื่องของข้าว
ครับ คือมันเป็นความบังเอิญมากกว่าว่า
เป็นความบังเอิญค่ะ
ทั้งสองที่เนี่ยบังเอิญว่าโจทย์ที่ท้องถิ่นต้องการก็คือเราก็ไปเจอด้วย
ค่ะ ค่ะก็
ว่าจุดเด่นของเขาคือเรื่องข้าว
ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่อำเภอเชียงบานตำบลเชียงบานนะคะที่เชียงบานเนี่ย
ครับ ครับ
ข้าวที่โดดเด่นของเขาก็คือข้าวกข 43ข้าวกข43เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนแต่ว่าคุณลักษณะที่ดีก็คือว่าเป็นข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำหมายความว่าเวลาเรากินเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเราจะไม่สูง
แสดงว่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นข้าวเพื่อสุขภาพ
นี่คือจุดเด่น ครับผม
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นข้าวตลาดเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็อยากจะลงไปส่งเสริมเกษตรกรเองเนี่ยก็มองเห็นตรงนี้เป็นโอกาส
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่า เขายังขาดเรื่องของมาตรฐาน GAP
GAP ใช่ไหมครับ
GAP ก็คือ Good Agricultural Practice หรือ
ครับ
มาตรฐานหลักปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าเป็นผู้บริโภคเนี่ยเขาก็จะมองว่าถ้าเขาจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่มันมีราคาเนี่ยเขาก็จะมองหามาตรฐาน
ครับ ครับฉะนั้นนี่มันได้โจทย์ว่าในส่วนของ
เพราะนั้น ค่ะ
GAP ที่ไปยกระดับแล้วเนี่ยตัวมูลค่าของสินค้า
ใช่ค่ะ ก็จะเพิ่มขึ้น
ก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เป็นความต้องการของกลุ่มเองค่ะ
ครับ ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยงานเรื่องของข้าวกข43 ที่ตำบลเชียงบานประเด็นแรกก็คือเรื่องของการ
ครับ ครับ
ไปยกระดับให้เขาได้รับรองมาตรฐาน GAP
GAP
ซึ่งตรงนี้ ท่านอาจารย์กฤษพงศ์ดร.กฤษพงศ์นะคะก็เป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมนี้อยู่นะคะ
ครับ ครับคือท่านอาจารย์กิตพงศ์ไปดูแลในเรื่องของการยกระดับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จริงๆอาจารย์กฤษพงศ์เนี่ยเป็น ยังไงอ่ะคือสอบผ่านเป็นผู้ตรวจประเมินแปลง GAP เพียงแต่ว่าอาจารย์ยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ตรวจประเมิน
ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องเชื่อมโยงกับทางศูนย์วิจัยข้าวที่อำเภอพาน
ครับ
ให้ทางศูนย์วิจัยข้าวที่อำเภอพานเนี่ยเป็นหน่วยที่จะลงไปให้องค์ความรู้
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าทางทีมคณะวิทย์นำโดยท่านอาจารย์บอลกฤษพงศ์เนี่ยค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็จะลงไปเป็นพี่เลี้ยงก็เหมือนกับแบบว่า
ครับ
ไปให้คำแนะนำในแปลงนาเลย
ครับ
นะคะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะให้เกษตรกรเนี่ยก่อนที่จะรับการตรวจประเมินจากหน่วยตรวจประเมินอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ไปเราก็ได้เห็นความตั้งใจของเกษตรกรนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก็เชื่อว่าเกษตรกรกลุ่มนี้ที่ปลูกข้าวกข43เนี่ย
ครับ
ท้ายที่สุดก็จะได้รับการตรวจประเมินแล้วก็ได้รับการรับรอง GAP ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของ GAP เมื่อได้แล้วเนี่ย เรามีโครงการเกี่ยวกับข้าวเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นกข43เนี่ยครับ
ค่ะ
เห็นว่ามีโปรเจกต์ต่อเนื่องไปด้วย
ก็ ใช่ใช่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็อยากจะต่อยอดให้กับข้าวกข43ในเมื่อมันเป็นข้าวเพื่อสุขภาพแล้วนะคะเราก็อยากจะ
ครับ ครับ
สร้างมูลค่าเพิ่มต่อยอดเข้าไปอีกนอกจากจะให้เขาได้รับรอง
ครับ
GAP แล้วเราก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็ได้รับ
ครับ
ท่านอาจารย์วาสนาค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะวาสนาแก้วโพก็เป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมนี้ก็จะลงไป
ครับ ครับ
ยกระดับหรือสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวข้าวกข43ซึ่งอันนี้อาจารย์ก็กำลังทำอยู่เชื่อมโยงกับกลุ่มอีกเรื่องหนึ่งก็คือกลุ่มแม่บ้านที่เขาทำข้าวแคบ
ครับ ครับ ครับ
ข้าวแคบ
หมายถึงว่าจะนำข้าว
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ผ่านกระบวนการเป็นแป้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อจะเป็นส่วนประกอบของ
ใช่ค่ะ ข้าวแคบ
ข้าวแคบแสดงว่า
ค่ะ
ข้าวแคบก็เป็นพื้นบ้านเขาอยู่แล้ว
ใช่เขาทำอยู่แล้วแต่ว่า
ไปยกระดับขึ้นมาอีก
เราอยากจะให้ข้าวแคบของเชียงบานอ่ะมีเอกลักษณ์เฉพาะ
ครับ ครับ
ก็เลยเชื่อมโยงกับกข43
ครับ
อันนี้ท่านอาจารย์วาสนากำลังทำอยู่
ครับ
นะคะ
แสดงว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่จะทำอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่กำลังแบบลงพื้นที่กันแบบสนุกสนานเลยค่ะค่ะ
ครับ สนุกสนานเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นช่วงนี้เห็นทางคณะวิทย์ลงพื้นที่กันเยอะมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็คือตำบลเวียงชัย
ครับ
นะคะ <coughs> อำเภอเวียงชัย
ครับตอนนี้ เป็นโปรเจกต์อะไรครับอาจารย์
อันนี้ก็คือในเราก็ทราบกันดีว่าเวียงชัยเนี่ยนาเยอะใช่ไหมคะแปลงนาเยอะเยอะมาก
ครับ ปลูกข้าวเยอะมากเป็นแหล่งเลยนะครับตรงนี้
ทีนี้พอลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็พบว่า
ครับ
ท่านกำนันนะคะกำนันสมพงษ์นะคะแต่ท่านอีกชื่อหนึ่งก็คือท่านเปลี่ยนชื่อก็คือกำนันอัสดานุพงศ์นะคะก็คือ
ครับ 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 ครับ
ท่าน มีความโดดเด่นก็คือตัวท่านเองเนี่ยเป็นศูนย์รวบรวมเมล็ดพันธุ์
ครับ ครับ
ข้าวแล้วก็จัดจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการข้าวอันนี้คือเราก็เลยมองว่าอันนี้คือโอกาสที่ดีของที่เวียงชัย
ครับ ครับ
นะคะทีนี้พอเราไปคุยแล้วเนี่ยก็คือคำถามก็คือว่าแล้วเราจะไปยกระดับ
ครับ อะไรยังไง
เกษตรกร
นะฮะ
ในพื้นที่เนี่ยจะทำยังไงให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ผลผลิตหลักในพื้นที่คือข้าว
ครับ
กำนันก็บอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าเขาปลูกข้าวให้เป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นตันละ
ครับ
3,000 บาท
ครับ
นั่นแหละค่ะ
แสดงว่าเดิมวิถีเดิมของชาวเวียงชัยส่วนใหญ่
ปลูกข้าว
ก็ปลูกข้าว
ค่ะ
แต่ตัวมูลค่า ของถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ย
มันจะสูงขึ้น
มันจะสูงขึ้น
ค่ะแต่ว่ามันก็มีคนผลิตน้อยทีนี้กำนันก็ให้ข้อมูลมาว่าทุกวันนี้เนี่ยกำนันจะต้องแบบไปรวบรวมเมล็ดพันธุ์มาจากพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่เวียงชัย
ครับ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
คือท่านกำนันคนนี้ได้รับ การรับรองจากอาจารย์ว่าสามารถที่จะจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งแสดงว่าในประเทศหรือว่าในพื้นที่ต่างๆมีคนได้รับอนุญาตไม่กี่เจ้า
ไม่มากคือในเชียงรายเนี่ยมีอยู่ไม่เกิน5 ราย
มี5ราย
ใช่ค่ะ
ที่สามารถจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวได้
รวบรวมและจำหน่าย
รวบรวมและจำหน่ายแสดงว่าถ้าใครไม่ได้ทำนี้สามารถจำหน่ายได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยมองว่า มันเป็นโอกาสของเกษตรกร
ครับ ครับ ในอำเภอเวียงชัย
ในตำบลเวียงชัย
ในเมืองชัยครับ
อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย มีโครงการขึ้นมาร่วมกันกับท่านกำนันนะคะว่าเราจะทำเป็นศูนย์ข้าวชุมชน
ครับ ครับ
นะคะเพื่อที่จะแบบมาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะทีนี้อาจารย์คณวิทย์ก็จะลงไปทำงาน
ครับ
นะคะเพราะว่าการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ย
มันมีปัจจัยอะไรครับอาจารย์มัน
มันมี ใช่ มันมีขั้นตอนค่ะมันมีตั้งแต่เรื่องของเมล็ดพันธุ์ที่จะเอามาทำเรื่องของการเตรียมดินเรื่องของการจัดการในแปลงอย่างเงี้ยค่ะเพราะท้ายที่สุดเมล็ดพันธุ์ต้องได้มาตรฐานถึงจะขายเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ถ้าเมล็ดพันธุ์ไม่ผ่านมาตรฐานก็ขายเป็นข้าวทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ผมสังเกตว่ามีปัจจัยอะไรครับอาจารย์เป็นที่เป็นปัจจัยหลักอะครับที่เกษตรกรไม่สามารถนะครับไม่สามารถที่จะ ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ครับอาจารย์ไปเจอปัญหาหรือว่าข้อ
ก็ถ้าจากการที่ได้พูดคุยเนี่ยก็คือ
ครับ
คนเกษตรกรที่ทำได้ก็จะบอกว่าไม่ได้มีอะไรก็ทำนาปกติเพียงแต่ว่าแบบทำเยอะขึ้นทำละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วบางทีชาวนาอาจจะมีข้อจำกัด
ครับ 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 ครับครับ
ในด้านอื่นๆอย่างเช่นเรื่องแรงงานเรื่องทุนเรื่อง
ครับ ครับ
อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องอาจจะต้องลงไปทำความเข้าใจคือสมมติว่าเขามีนาอยู่มีพื้นที่อยู่20ไร่
ครับ ครับ ครับ
เราก็น่าจะแบบไปส่งเสริมให้เขาทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์สัก2ไร่3ไร่
ครับ
ที่เหลือก็ปลูกตามปกติเพราะก็ค่อยๆได้ที่จะได้เรียนรู้ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อันนี้
อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ทางคณะอาจารย์ทางทีมอาจารย์ในคณะวิทย์เนี่ยค่ะเราก็กำลังทำงานร่วมกันกับ
ครับ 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 ครับ
ทาง พื้นที่ในชุมชนอยู่ก็ที่ถ้าตามติดตาม Facebook ของอาจารย์อยู่ก็จะเห็นว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีท่านอาจารย์ลงไปวิเคราะห์ดิน
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
เก็บตัวอย่างดินแล้วก็วิเคราะห์ดิน
ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะได้วางแผนว่าจะต้องใช้ปุ๋ยอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่ยังไงก็ตามเหล่านี้ก็ต้องผ่านมาตรฐานที่อาจารย์บอกก็คือ GAP
ค่ะ ใช้มาตรฐานเมล็ดพันธุ์ค่ะ
ครับ
มาตรฐานเมล็ดพันธุ์เพราะว่า คือเขาก็จะมีว่าขั้นตอนกระบวนการในการผลิตเมล็ดพันธุ์เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือต้องผ่านขั้นตอนของเมล็ดพันธุ์
ตอนนี้ก็คือที่ตำบลเวียงชัยเนี่ยเราได้สมาชิกเกษตรกรที่ยกมือเข้าร่วมโครงการเราอยู่ 14 ราย
ครับ ครับ
ค่ะที่จะทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ท่านกำนันก็วางแผนว่าจะยื่นเรื่องขอให้เป็นศูนย์ข้าวชุมชนจากการที่เขา
ครับ ครับ
รวบรวมสมาชิกได้
ครับ
ก็จะยื่นจัดตั้งเป็นศูนย์ข้าวชุมชน
ศูนย์ข้าวชุมชนเหรอครับอาจารย์ แสดงว่าตรงนี้อาจจะไม่รวม
เป้าหมายคือ
ความหมายคืออย่างไรครับอาจารย์
ผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อ
อ๋อคือเจาะละเจาะว่าศูนย์ข้าวชุมชนเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามองว่ามันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม ทางหนึ่ง
ใช่ครับอาจารย์เพราะว่าถ้าเราเห็นการปลูกข้าวทุกคนอาจจะปลูกข้าวตามพื้นที่ต่างๆแต่พอมาอำเภอนี้มาตำบลเวียงชัยนี้ก็จะเห็นว่าจุดเด่นเขาคือเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมครับเรากำลังจะชูตรงนี้ว่าเป็นเหมือนจริงๆก็เหมือนว่าสินค้าโอท็อปของเขาเลยเนาะ
ให้กับเมล็ดข้าว ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ อืม
จริงๆข้าวเมล็ดพันธุ์นี่มันไม่พอกับความต้องการของชาวนาทั่วประเทศนะคะ
ครับ ครับ ครับงั้นแสดงว่าเดิมทีเนี่ยแม้แต่กรมการข้าวใช่ไหมครับอาจารย์กรมการข้าวเองเนี่ยเดิมทีเขาเป็นคนที่แจกจ่ายเรื่องเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ กรมการข้าวจะผลิตเมล็ดพันธุ์หลักเมล็ดพันธุ์หลักก็คือจากแปลงที่อยู่ในศูนย์วิจัย
ครับ ครับ อ๋อในศูนย์วิจัยเขาเองครับ
เสร็จแล้วก็เอามาเป็นพันธุ์ขยาย
ครับ
ในแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ของกรมการข้าว
ครับ
ก่อนที่จะจำหน่ายให้กับชาวนา
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยกรมการข้าว ทำไม่พอพอทำไม่พอมันก็เลยต้องมีเอกชนมาทำทีนี้ทางรัฐบาลเนี่ยก็เลยมองว่า
ครับ ครับ
อยากให้ชาวนาเนี่ยมีความยั่งยืนก็เลยอยากจะแบบส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยรวมกลุ่มกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาว่าบังเอิญว่าทั้งสองพื้นที่เลยทั้งเชียงบานครับ
ใช่ค่ะอันนี้ เป็นเรื่องข้าวค่ะ
ทั้งเวียงชัยเอง
ค่ะ
มาเจอไปเป็นเรื่องเดียวกันเลย
แล้วงานวิจัยของอาจารย์นุกุลก็เป็นเรื่องข้าวอีกอะไร
บังเอิญพอดี
บังเอิญพอดี
ฉะนั้นตัวองค์ความรู้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะไปช่วยได้เต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้คือเป็นเรื่องของข้าวแสดงว่าตอนนี้เราไปยกระดับปีนี้เลยแสดงว่าเป็นมิติด้านเรื่องข้าว
ใช้ข้าวเป็น ตัวขับเคลื่อนในการที่จะ
ครับ
ยกระดับเรื่องเกษตรในพื้นที่
ครับ ครับ
ค่ะ
ไปสร้างมูลค่าซึ่งอย่างผมเองผมก็ไม่ทราบว่าปกติข้าวเนี่ยเราก็ซื้อทั่วๆไปแต่เราไม่นึกว่าในมิติของข้าวเองเนี่ยก็มีมิติของเมล็ดพันธุ์ก็มีมิติของสายพันธุ์ถ้าเราทำให้มันพิเศษขึ้นหรือว่าได้ลิขสิทธิ์ขึ้นที่อาจารย์บอกว่าเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
GI ต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไปยกระดับของข้าวเนี่ยจากเดิมราคาเท่านี้ นะครับขึ้นไปถึงระดับที่สูงขึ้น
ค่ะ
ก็ส่งผลถึงเรื่องความกินดีอยู่ดีอยู่ต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้ว ผมถามทิ้งท้ายเส้นนี้ครับว่าตัวปัญหาของเกษตรกรเวลาที่เขาแปรรูปข้าวนะครับอาจารย์เรามักจะได้ยินครับว่าความชื้นต่างๆเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้เป็นประเด็นว่าผมเองเนี่ยครับในส่วนตัวสงสัยว่าในเมื่อเห็นว่าความชื้นในข้าวเยอะนะครับทำไมเกษตรกรถึงไม่สามารถที่จะไปลดความชื้นก่อนที่จะขายได้ครับอาจารย์
คือ จริงๆถ้าเป็นการทำนาในอดีตเนี่ยค่ะเกี่ยวเสร็จปุ๊บจะต้องแบบเอาตากลมตากอะไรไว้ก่อน
ครับ ใช่ครับมีข้อจำกัดอย่างไรบ้างครับอาจารย์
แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้รถเกี่ยว
ครับ ครับ
เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงาน
ครับ ครับอ๋อนี่มันเป็นประเด็นตั้งแต่ว่า
อ่าใช่
ไม่มีคนที่จะไปเกี่ยวให้และเก็บรักษาให้ได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือต้องใช้รถเกี่ยวพอใช้รถเกี่ยวปุ๊บมันก็จะเป็นแบบรถเกี่ยวเกี่ยวสดเขาเรียกเกี่ยวสดเกี่ยวดิบ
ครับ ครับ ครับ
แล้วจริงๆหลังจากนั้นน่ะมันก็ต้องเอาไปตากหรือเอาไปอบ
ครับ ครับ
แต่เกษตรกรก็จะแบบเกี่ยวเสร็จแล้วก็ขายเข้าโรงสีให้เป็นหน้าที่ของโรงสีในการที่จะไปอบข้าว
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตัวมูลค่ามันจะถูกลดทอนไปจากการที่มีความชื้นสูง
ใช่ค่ะ ข้าวข้าวดิบก็จะมีราคาถูกกว่าข้าวแห้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็คือทำให้ตัวมูลค่าแสดงว่าในส่วนของปัญหาของเกษตรเองเนี่ยที่อาจารย์ไปมองเห็นก็คือในเรื่องของกระบวนการด้วยใช่ไหมครับว่าเขาไม่พร้อมในเรื่องของเครื่องอบแรงงาน
แรงงาน ค่ะ
ครับ
ก็ที่ศูนย์ข้าวชุมชนที่ของที่ตำบลเวียงชัยเนี่ยค่ะ
เวียงชัยเป็นไงครับอาจารย์
ท่านกำนันเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์พร้อม
แสดงว่าท่านกำนันเตรียมไว้หมดเลย
เพราะว่าท่านเป็น ไม่เพราะท่านเป็นศูนย์รวบรวมเมล็ดพันธุ์อยู่แล้ว
นะครับ เป็นศูนย์รวบรวมอยู่แล้วครับ มันแสดงว่ากระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำที่จะต้องได้ผลิตภัณฑ์ออกไปเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากว่าทางเวียงชัยมีความพร้อมของท่านกำนันมีความพร้อม
ค่ะ
ก็เลย ได้มูลค่าใช่ไหมอาจารย์ต้องบอกว่าได้มูลค่าในเรื่องส่วนของข้าวนะ
ใช่ค่ะ ให้กับข้าว
ครับ
ข้าว
ครับ
ของชาวนาในพื้นที่ตำบลเวียงชัย
ครับครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับอาจารย์ได้รู้กระบวนการแสดงว่าปีนี้เป็นเรื่องของงานวิจัยที่อาจจะเน้นในศาสตร์พระราชาใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็เน้นในเรื่องของข้าว
ค่ะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะของงานวิจัยส่วนอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆของคณะวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยเยอะมากเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทั้งเรื่องของงานดาราศาสตร์ก็มีใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ใช่ค่ะก็มีค่ะเยอะค่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์ทุกท่านส่วนใหญ่จะมีงานวิจัยเป็นที่ทำอยู่ในมืออยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆเองนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะต้องเชิญนักวิจัยหรือเชิญอาจารย์ท่านผู้ทรงความรู้มาคุยกันเรื่องของภูมิปัญญาหรือการยกระดับในเรื่องของงานวิจัยต่างๆนะครับเพราะว่าดูแล้วในส่วนท้องถิ่นได้ประโยชน์จากตรงนี้เยอะมากเลยนะครับอาจารย์ครับแต่พอดีช่วงนี้ก็คง
ค่ะ เป็นส่วนค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หมดเวลาช่วงนี้ไปก่อนนะครับอาจารย์เดี๋ยวยังไงช่วงหน้าผมขออาจจะได้เชิญทีมงานอาจารย์หรือท่านอาจารย์มาคุยต่อนะครับ ช่วงนี้นะครับ หมดเวลาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันในช่วงที่2พักเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงที่2มาพบกับ เรื่องของคณะมนุษยศาสตร์ครับ